สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พาเดินทางออกจากบ้านมาหา ร้านลาบก้อยต้มครับ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านมากับบ่ไกลครับร้านนี้ชื่อร้านว่านับดาวติดถนนหนองสำโรงเลยครับถ้ามาจากทางหนองสำโรงหรือบ้านบ่อน้ำที่อยู่ฝั่งซ้ายครับร้านนี้ชื่อร้านว่าลาภปากเมนูนี่จะเป็นของอีสานทั้งนั้นเลยครับจะเป็นลาบก้อยต้มปลาเผา ซั่วจั่งซี้นะตำแตงตำปูปลาร้ามีหมดเลยสำคัญกว่านั้นครับร้านนี้นี่สิเป็นร้านที่แบบว่ามีแพ็กเกจที่เป็น packaging ขายแบบเป็นชุดขายแบบเป็นแบบ อาหารมาพร้อมเลยทั้งหนึ่งชุดจะมีลาบมีก้อยมีต้มในราคาถูกมาก รับประกันราคาถูกครับแล้วก็อาหารรสจัดจ้านดีขนาดสำคัญกว่านั้นครับ ถ้าไปกันเยอะราคาก็สิลดลงอีกเครื่องดื่มมีฟองก็มีครับอาหารราคาก็บ่แพง เบิ่งจากจานโลดแซ่บซุอย่างหมดแอดแลดพี่น้อง ร้านนี้ชื่อร้านว่าลาภปากคันไผไปบ่ได้หรือว่าอั่นบ่รู้จักทางครับ search เข้าไปใน Google ได้เลยลาภปาก แซ่บแซ่บพี่น้องฝากกดแชร์กดไลก์ให้เพจข้อยแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย